โอเคครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการ จี จี อาร์ นะครับ พบกับเกมนะครับ Call of Duty Modern Warfare ภาค สาม นะครับ กับ mission ที่สองนะครับ mission อะไรก็ไม่รู้ ให้ขี่เดินดำน้ำนะ เป็นเลยอ่ะ อือหือ
Damn. Think anyone got out? Nothing we can do for them now.
ฉันจะบะถุย
Two nine five degrees, three hundred meters to link up.
ไม่ร้องดีกว่า
Metal zero one, got you on the tracker. Roger, approaching rendezvous.
เราก็ว่ายน้ำไป ตามทางสว่าง ทำบรรยากาศได้เหมือน อยู่ในน้ำจริงๆเลยอ่ะเจ๋งเจ๋ง
Should be up ahead. I see them. Sub's on the move. Intercept window is closing fast. Roger that.
โอ้ What's up guy?
Watch your sonar. Russians are laying mines. Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady.
โอ้มีระเบิดด้วย ขับช้าๆ ขับช้าๆ No เหี้ยไม่มีระเบิดเลยกูเสียวไว้
Clear.
เคลียร์ เฮ้ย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 
Frost, move.
เหี้ยระเบิด ระเบิด ระเบิดกูเสียว เฮ้ย อืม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 
Hurry up.
นั่นไง แม่งติดอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้
Roger that. Lead the way. Watch your sonar. Russians are laying mines. Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady. Right, right.
อ้าว
Got another mine. Clear.
อ้าว อ้าว ติดอีกแล้ว
Hurry up.
เฮีย แม่งติดอะไรวะ ไอ้สัสแม่ง
Right.
กวน ตีนว่ะ
Roger that. Lead the way.
เอาใหม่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 เสียเวลาจริง
Watch your sonar. Russians are laying mines. Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady. Right, right.
เราต้องตามพวกเขาไปเออ นั่นแหละ
Got another mine. Clear.
ไม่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  เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งอะไรวะ
Frost, move.
อ๋อ
Power down, here we go.
เอา แล้วแม่งมาหยุดอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยพระเจ้า โอ้เรือดำน้ำ ปลูกป่าปะการัง
Wait till she passes. Okay, go. Get in position.
ไปติดระเบิดกันเลยเย้
Frost,
ไอ้ยี่จะโดนใบพัดตัดหัวโดนไม่โดน ชึบปิง ติดติดติด ติด ติด
Mine's armed. Clear out.
ติด
Good job. We'll prep the exfil.
ติด ติด
Going explosive.
ติด ติด ติด
Overlord, this is Metal zero one.
บึ้ม บึ้ม
Sub is surfacing. Commencing assault.
บึ้ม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 อ่ะ Mission complete. โอ้โหเมือง พระเจ้า ตู้ แม่งทำเหมือนว่ะ โอ้โห บะ บะแล้วบะแล้ว เอ้ยแซนแมนรอกูด้วย มึงลงดิเหี้ย นี่ ลงเร็วๆลงเร็วๆเออ เร็วแซนแมนนายต้องทำได้โอ้โหควัน มาโบโบโบ อ้าว ป๋าโหดโอ้โห ป๋าโหด ยิงแม่ง ยิงแม่ง มี ออกมา อ๋อ หลับ ไก่หลับไปเอ้ยหลับ อืมอืมอืม โอ้ย แซนแมนมา แซน เออแซนมาแซนเออ หลับ โอ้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 ย เอาไปเอาไปก่อนเอ้ยนั่นละ แม่งเยอะจัด โอ้ยเอาไปกินนี่สัตว์ บึ้ม มา โอ้โอ้ให้ไปทางนี้เหรอ โอเคนี่มาถึงแล้ว อ้ายเหนื่อยวะ ติ๊ก ปิ๊บ ติด บึ้ม ตับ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  ตับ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  ขึ้นไปขึ้นไป
All right, I got the launch keys. Overlord, this is Metal Zero One. I said checkpoint Neptune, over.
ปัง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  ปัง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 แม่งยิงวงจรแม่งให้หมดเลย นี่ปืนนี้ดีกว่า ปัง
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet. Get on the console.
เอ้ย คี วัน ทู วัน จริง ปีบ
Roger.
โอ้โห มึงนี่ไปเร็วจริง กระโดดไป ไป โอ้ยมันมันมันอย่างนี้มัน อ่าแม่งโอ้โหโอ้โหเออขึ้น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  พายุลมแรง โอ้ย บึ้มโหแม่ง พอๆกับเจมส์บอลเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ กูรู้ยิงนี่ใช่ไหมล่ะ ดูดูดูของชาวบ้านเขามาเยอะ <laughs> เลยรู้ ขอบใจที่เปิดทางให้นะครับ โอ้ย เราจะบินกันฟิวตุบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออไปไป ฟุบ โอเค โอ้ยมีฉันนะกัมแลบ
Zero one, missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your A O.
อื ม
All primary threats neutralized.
ช่างสวยอะไร ขนาดนี้
Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord. Sandman out.
บึ้ม โอเคนะครับ ก็จบไปอีก mission หนึ่งแล้วก็ขอจบการ cast ด่านนี้เพียงเท่านี้นะครับ ด่านนี้เราจะมา cast กันครั้งหน้านะครับ กับด่านต่อไปนะครับ คือด่านนี้นั่นเองนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า